ภาคใต้กับไทยด้วย สวยสดงดงามมากๆนะคะแต่ว่า
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ คลิปนี้นะครับโอ๊ตจะพาพี่ FC มาดูงานศิลปาชีพล้านนาไทยนะครับ งานนี้จัดวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา จนไปถึงปีหน้านะครับ วันที่ 2 มกราคมนะครับ ซึ่งบริเวณงานนะครับก็จะมีการจัดสวนดอกไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็ซุ้มถ่ายรูป แล้วก็จะมีการแสดงสินค้าโอท็อปแล้วก็มหกรรมอาหารอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็จะมีโซนของ ต้นไม้ขายด้วยนะครับ ต้นไม้ดอกไม้ดอกไม้แล้วก็กระบองเพชรนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ ส่วนในงานนะครับ ช่วงกลางวันก็จะเป็นดอกไม้สีสันสดใสนะครับ แต่ช่วงกลางคืนก็จะกลับกลายเป็นเนรมิตกลายเป็นดอกไม้ แล้วก็มีไฟตกแต่งประดับประดานะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับโอ๊ตอยากจะ ประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้พี่ๆได้ชมกันในเรื่องของผ้าถุงนะครับ หรือว่าซิ่นของชาวล้านนาไทยนะครับ ซึ่งผ้าถุงของชาวล้านนาไทยก็โด่งดังไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าในยุคของสมัยที่พี่อภัสราหงสกุลนะครับ เป็น Miss Universe คนแรกของประเทศไทยก็ได้ใส่ ผ้าไหม นะครับของชาวสันกำแพงที่เป็นลายขวางแบบนี้นะครับ ส่วนภายในงานนะครับก็จะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปด้วยนะครับหัตถศิลป์ไทยนะครับ เป็น หลายๆแบบนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตุงไส้หมูแบบนี้นะครับ เป็นตุงก็คือธงนะครับ โคมไฟนะครับ ก็มีกิจกรรมตามนี้เลยนะครับ ก็มีช่วงเวลาแล้วก็วันนะครับ ที่ จัดตารางไว้นะครับ ส่วนภายในงานนะครับนิทรรศการนะครับก็จะมีด้านในนะครับเป็นนิทรรศการ ล้านนาไทยนะครับที่ มีชุดเสื้อผ้าสวยๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับของชาวเขาแล้วก็ ท้องถิ่นนะครับ งานนี้นะครับมีการจัดแสดงนะครับ เป็นมอนิเตอร์นะครับให้ความรู้ด้วยนะครับ ในพิธีเปิดนะครับมีเวทีเดินแบบด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แสดงผ้าถุงทั้งหมดนะครับ ใช้เป็นฉากหลังนะครับ นี่ก็เป็นการแต่งกายนะครับ พวกเรานะครับ จะเรียกการใส่เสื้อแบบนี้นะคะเป็นเสื้อของฉลองพระองค์นะครับแนวสไตล์ของ เจ้าดารารัศมีนะครับ สวยงามมากเลยนะครับถือว่าเป็นแฟชั่นที่นำสมัยในยุคนั้นนะครับภายในงานนะครับก็จะมี พี่นะครับที่แสดงสาธิตการทอผ้าด้วยนะครับ แล้วก็จะมีซุ้มของการแต่งกายนะครับแล้วก็การ มีซุ้มของการถ่ายภาพได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการทอผ้าในเหมือนกับช่องพี่สาวดอยสตอรี่นะครับ แต่ว่าเป็นสไตล์ ของ อำเภอสันกำแพงด้วยนะครับ ก็จะมีแบบอย่าง pattern นะครับ หงส์ในโคมนะครับโอ้โหมีชื่อด้วยนะครับ อัตลักษณ์ประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่กำลังจะวางแผนมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็สามารถมาได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับถ้าหมดงานวันที่2นะครับ วันที่ 5 ก็ต่อด้วยงานกาชาดนะครับ ซึ่งงานกาชาดก็จะใหญ่กว่างานนี้อีกนะครับ เป็นงานประจำจังหวัดนะครับ แล้วเราก็จะได้เห็นการแสดงสินค้าเช่น เดียวกันนะครับ ซึ่งมีเยอะกว่านะครับ ก็จะเป็นการแสดงสินค้าทั้ง ประจำอำเภอแล้วก็เป็นการแสดงสินค้าที่ทันสมัยมีชิงช้าสวรรค์มีคอนเสิร์ตนะครับ ระดับประเทศเลยทีเดียวนะครับ ศิลปินมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับ มี10ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ นี่ก็คือบริเวณภายในงานที่อยู่มุมบนเห็นนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปด้วยนะครับสำหรับพี่ๆที่หรือว่า นักท่องเที่ยวที่แต่งกายเป็นล้านนาก็สามารถหาสถานที่นะครับที่ ถ่ายรูปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องล่ำลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกับโอ๊ตในไลฟ์สดนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity